เราปลูกพืชปลูกผักบนถนนริมถนนและชาวบ้านทุกครัวเรือนให้ความร่วมมือตอนเช้า ก็มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มช่วงเช้ารดน้ำ ตลอดถนนนะครับพอกลุ่มช่วงบ่ายก็ร่วมกันอีกหนึ่งทีมนะครับ รดน้ำแล้ว คาดว่าเดี๋ยวผักที่พอทานได้แล้วเก็บกินกันได้แล้ว พี่น้องในหมู่บ้านก็ร่วมกันเก็บร่วมกันกินแล้วพี่น้องสัญจรไปมาถามจะขอซื้อแล้วทางหมู่บ้านบอกว่าเราไม่ขายเราปลูกเพื่อแบ่งปัน ทั้งพี่น้องในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับเราผลิตอาหารเอง อาหารที่เราผลิตมีอะไรมั่งเราปลูกพืชผักสวนครัวกินเองเหลือกินเราก็แบ่งปันแลกเปลี่ยนกันในหมู่บ้านในชุมชน แล้วในเรื่องอาหารนอกจากพืชผักแล้วเราเลี้ยงมีกลุ่มเลี้ยงปลา ใน กระชังเลี้ยงปลาในบ่อดินเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ ตรงนั้นก็ขายทำรายได้ให้กับหมู่บ้าน นะครับมีการรณรงค์การคัดแยกขยะ จากต้นทาง จากครัวเรือน จากครัวเรือนเสร็จมาจากหมู่บ้านจากหมู่บ้านก็ทางใน1 เดือนเนี่ยทางเทศบาลจะกำหนดแผนออกมารับซื้อขยะเดือนละ1 ครั้งในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านทั้ง11หมู่บ้าน ที่สำคัญก็เอามาจะมีสมาชิกคัดแยกขยะ เอามาวางไว้พร้อมเขียนชื่อไว้ที่ถุงขยะ เป็นถุงน้ำถุงขวดพลาสติกอะไรเนี้ยแล้วมีทางเทศบาลก็มารับซื้อ ทุกเดือนเดือนละ1 ครั้ง ในเรื่องของการจัดการเรื่องขยะเปียกหมู่ที่3บ้านไสยาง เรามี รณรงค์ให้ทำถังขยะเปียก 100% ปี 2566 เมื่อต้นปีเนี่ย ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน นำโดยเนี่ยกับผมเนี่ย เน้นให้ ผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านแล้วคณะกรรมการหมู่บ้านเริ่มทำก่อนก็เน้นให้ผู้นำต้องทำก่อนแล้วมาวันนี้ผู้นำทำเสร็จทุกครัวเรือนแล้วก็ ชาวบ้าน ทุกครัวเรือนในหมู่บ้าน 100% มีถังขยะเปียกทุกครัวเรือนแล้วเราเอาไปไหนพอเต็มแล้วเราเอามา ปลูกพืชผักโดยไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับหมู่ที่3ของเรา มีพระมาบิณฑบาตทุกเช้าพี่น้องในหมู่บ้าน 80% มาร่วมตักบาตรในตอนเช้าและหลังจากตักบาตรเสร็จก็ อาหารที่เหลือเอาให้ปลาในคลองซึ่งเรามีปลา เยอะแยะมากมายหลายชนิดเป็นการทำบุญทั้งสองทางนะครับได้ทั้งอาหารให้ปลาด้วยแล้วหลังจากนั้นก็กิจกรรมผู้สูงอายุเรามี เทศกาลต่างๆ ทุกวันพระ ช่วงเช้าก็ไปวัด เอากับข้าวกับปลาไปวัดกันแล้วพอมาตกตอน หัวค่ำ ทุกวันพระใหญ่ พี่น้องผู้สูงอายุในหมู่บ้าน และหมู่บ้านใกล้เคียงจะมาร่วมกัน ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ ในวันพระใหญ่ทุกๆเดือนเป็นประจำในหมู่บ้านของหมู่ที่3ของเราก็ทั้งเด็กผู้สูงอายุแล้วคนกลางคนที่พอ จับพระจับจอบได้ก็มาร่วมกันทุกเดือนเดือนละ1ครั้งเป็นประจำ ก็ในหมู่3ของเรานะครับก็มีการประชุมประชาคมทำแผนหมู่บ้านเป็นประจำทุกปีนะครับ เรามี ในส่วนราชการมีทางเทศบาลตำบลมีปช.มาร่วมในกระบวนการจัดทำแผน และ ที่สำคัญมีพี่น้องในหมู่บ้าน 80% เข้าร่วมเพื่อจะทำแผนและ นำข้อมูลจปท.กจจ.2 คมาปรับใช้เพื่อจะทำโครงการและแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านได้ ตรงจุด นะครับตามชาวบ้านต้องการ ครับในเรื่องของเศรษฐกิจของหมู่ที่3บ้านไสยาง เมื่อปี 2540 ทางหมู่บ้านได้รับเงินในโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนมา 280,000 และหลังจากนั้น ก็ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันจากนั้น เราได้ จัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ขึ้นโดยภายใต้การ ร่วมประชุมกับพัฒนาชุมชนตอนนี้เรามีสมาชิก300กว่าคน และมีเงิน หุ้นเงินออม รวมทั้งสิ้น 5,400,000 กว่าบาทนะครับเมื่อปีต้นปี 2566 เราให้สวัสดิการกับ ลูกหลานเรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ ตรงนั้นก็ให้แล้วงานวันเด็กก็ให้กับเด็ก ในโรงเรียนนะครับโดยเฉพาะในเด็กในหมู่ที่3ของเรานะครับเราจัดสวัสดิการมาโดยตลอด ครับสำหรับหมู่ที่3บ้านไสยางของเราเรามีต้นทุน เช่น โรงฟาร์มเห็ดบ้านพระระบาย และเรามีโคกหนองนาโมเดล ก็อยู่ที่หมู่3นะครับ เรามี ปลูกผักสองข้างทาง ทางนี้มีรักปลูกผักกินเอง แล้วเรามีศูนย์เรียนรู้โดยพี่น้องจากต่างหมู่บ้าน มาร่วมเรียนรู้ต่างหมู่บ้านจากต่างจังหวัดต่างท้องที่นะครับ ไม่ว่ามาเยี่ยมโคกหนองนาโมเดล เยี่ยมความเห็ดพระระบาย ต่อไปก็ในเมื่อทุกครัวเรือน มีพืชมีผักทำกับข้าวกินเองเราโดยไม่ต้องซื้อจากภายนอกก็เรา ต่อยอดด้วยทุกหมู่บ้านของตำบล เมื่อมาดูงานก็เก็บไปทำโดยเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของครัวเรือนนะครับ คิดว่าหมู่บ้าน ยั่งยืนแล้วมีเงินออมกันเยอะๆทั้งตำบล นะครับ ถือได้ว่าหมู่ที่3บ้านระยางเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่ประชาชนในหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขมาโดยตลอดครับ